ทุเรียน เป็นผลไม้เมืองร้อนที่สามารถปลูกได้ในทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ ทุเรียนเนี่ยต้องการสภาพอากาศที่ร้อนชื้น อุณหภูมิที่เหมาะสมกับทุเรียน อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสครับ แล้วก็ต้องมีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ ความชื้นสัมผัสจะต้องอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การปลูกทุเรียนเนี่ยควรจะมีปริมาณน้ำฝนที่ค่อนข้างจะพอเหมาะ ถ้าหากเป็นช่วงแล้งเนี่ย ไม่ควรจะมีช่วงแล้งเกิน สาม เดือนต่อปี ถ้าหากว่าพื้นที่ที่เราไปปลูกทุเรียนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ป่านะครับ หรือว่ามีความชื้นสูงเนี่ยก็จะมีความเหมาะสมครับในการปลูกทุเรียนเป็นอย่างยิ่งเลยครับ สภาพภูมิอากาศของประเทศไทยเราเนี่ย สอดคล้องครับกับความต้องการของทุเรียน ก็เลยทำให้เป็นจุดแข็งครับของประเทศไทยที่จะปลูกทุเรียนเพื่อส่งออกไปจำหน่ายยังประเทศต่างๆ เพราะว่าในหลายประเทศนะครับมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นเป็นเวลานานๆมากครับ บางประเทศก็มีหิมะนะครับ มีน้ำค้างแข็ง ซึ่งประเทศเหล่านั้นก็ไม่เหมาะสมกับการปลูกทุเรียนนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นจะทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตได้ครับ การเลือกพื้นที่สำหรับปลูกทุเรียนนั้นนะครับ เราควรจะเลือกพื้นที่ในสภาพที่ดินเป็นดินร่วนปนทราย หรือว่าเป็นดินเหนียวปนทราย แล้วก็ดินควรต้องมีความอุดมสมบูรณ์สูง ก็ควรจะเลือกพื้นที่และเตรียมพื้นที่ที่สามารถระบายน้ำได้ดีด้วยครับ ให้หน้าดินเนี่ยมีความลึกมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ระดับน้ำใต้ดินลงไปเนี่ยนะครับ จะควรจะลึกต่ำไปกว่า เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เพราะว่าทุเรียนเนี่ยไม่ชอบน้ำท่วมหรือน้ำขัง การเตรียมแหล่งน้ำสำหรับปลูกทุเรียนนั้นเนี่ยนะครับ ควรเป็นแหล่งน้ำสะอาดครับ แหล่งน้ำนั้นเนี่ยต้องมีปริมาณน้ำที่เพียงพอใช้ได้ตลอดทั้งปี ถ้าเราจะคำนวณแล้วเนี่ยนะครับ ทุเรียนหนึ่งไร่เนี่ยเราต้องใช้น้ำประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อปีเลยนะครับ เราอาจต้องมีการขุดสระนะครับ หรือว่ามั่นใจว่ามีแหล่งกักเก็บน้ำที่สามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี เราจึงจะสามารถผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพได้ครับ การเตรียมแปลงปลูกทุเรียนนั้นเนี่ยนะครับ เราสามารถจำแนกพื้นที่ได้เป็นสองแบบ อันที่หนึ่ง พื้นที่ดอน อันที่สองคือพื้นที่ลุ่มที่อาจจะมีน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน ซึ่งถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ดอนนะครับ แล้วก็เป็นดินร่วน มีดินดำและระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ปลูก แล้วก็วางระบบน้ำในการเพาะปลูกได้เลยครับ รวมถึงอาจจะมีการขุดร่องระบายน้ำในพื้นที่ที่สวนทุเรียนนะครับ เพื่อให้สามารถระบายน้ำออกได้ดีในช่วงฤดูฝนด้วย ถ้าหากพื้นที่ ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ดอน แต่ว่าเป็นดินเหนียว แล้วก็มีการระบายน้ำอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ เราก็อาจจะช่วยฮะโดยมีการไถพรวนพื้นที่ปลูกทุเรียน แล้วก็สามารถวางระบบน้ำได้เลยครับสำหรับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้ำท่วมขังในฤดูฝนเนี่ยนะครับ ถึงท่วมนะครับ ก็เป็นพื้นที่ต้องท่วมไม่มาก และไม่ท่วมยาวนานนะครับ เราสามารถนำดินครับ มาเทดังจุดที่เราจะปลูกทุเรียนได้เลย ให้มีความสูงของดินเนี่ยสูงประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ถ้าหากว่าบางพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังมากเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะท่วมนานเนี่ย อาจต้องมีการใช้วิธีการยกร่องสวนครับ ให้มีขนาดของร่องเนี่ยนะครับ กว้างเนี่ยไม่น้อยกว่า หก เมตรนะครับ แล้วก็ลึกลงไปเนี่ยนะครับ ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร เพื่อให้มีน้ำเพียงพอใช้ในการรดต้นทุเรียน แล้วก็ให้สามารถระบายน้ำออกได้ดีในกรณีเกิดฝนตกแล้วไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังนะครับ เมื่อเราเลือกพื้นที่ที่จะปลูกทุเรียนได้แล้วนะครับ ว่าจะเป็นพื้นที่ดอนหรือว่าเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ ในขั้นต่อมาเนี่ย เราต้องกำหนดครับว่าเราจะกำหนดรูปแบบของการปลูกทุเรียนอย่างไรนะครับ ซึ่งสามารถกำหนดได้สัก สาม รูปแบบครับ อย่างแรกก็คือปลูกแบบยกโคก อันที่สองก็ปลูกแบบยกร่องในพื้นที่เรียบ ในพื้นที่ที่มีฝนตกชุกนะครับ แล้วก็พื้นดินเนี่ยจะระบายน้ำได้ไม่ค่อยดีเนี่ยอย่างเช่นในภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ของประเทศไทย เรามักจะใช้วิธีการปลูกแบบยกโคก หรือว่าปลูกแบบยกร่อง แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ฝนตกน้อยนะครับ หรือว่าพื้นที่ราบแบบเชิงเขาก็ไม่จำเป็นต้องปลูกแบบยกโคกก็ได้ครับ เพราะว่าจะทำให้สิ้นเปลืองและก็ต้นทุนสูงขึ้น การปลูกแบบยกโคกเนี่ยนะครับ ก็คือการนำเอาดินใหม่เนี่ยนะครับ ที่มีอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ธาตุอาหารที่สมบูรณ์เพียงพอเนี่ยนะครับ มากองเป็นกองดินแต่ละกองแต่ละกอง ให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ด้านบนเนี่ยสัก สี่ เมตร แล้วก็ด้านล่างกว้างขึ้นประมาณสัก ห้า เมตร ให้มีความสูงขึ้นประมาณสัก แปดสิบ เซนติเมตรครับ ทำเป็นกองกองไว้นะครับ กำหนดให้มีระยะห่างปลูกระหว่างแถวเนี่ยให้กว้างเพียงพอในการที่เราจะนำเครื่องจักรนะครับหรือรถยนต์ยานพาหนะเข้าไปทำงานในพื้นที่ได้โดยสะดวกนะครับ เมื่อเรายกโคนดินขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ทำการปรับหน้าดินให้แน่นทำให้มีลักษณะเป็นวงกลม ปรับบริเวณทางเดินนะแถวปลูกเนี่ยนะให้เสมอกัน เพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำท่วมขังนะครับ ทำให้ดินระบายน้ำแล้วก็อากาศได้ดีด้วยครับสำหรับการปลูกแบบยกร่องนั้นนะครับ เป็นการปลูกแบบแถวยาวนะครับ โดยการใช้เครื่องจักรเนี่ยตักดินขึ้นมาพูนเป็นลอนลูกฟูกให้ด้านบนเนี่ยกว้างสัก สี่ เมตร ด้านล่างเนี่ยกว้าง ห้า เมตร แล้วก็ให้ความสูงเช่นเดียวกันครับ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรเลยครับ ในระหว่างแถวก็เว้นให้ระหว่างแถวเนี่ยมีเกิน สาม เมตรขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เครื่องจักรรถยนต์หรือยานพาหนะเนี่ยเข้าไปทำงานได้โดยสะดวก เมื่อเรายกโคนดินเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็กดหน้าดินให้แน่นเป็นลักษณะวงกลม แล้วก็ปรับดินบริเวณทางเดินและแถวปลูกเนี่ยให้เสมอกันเพื่อไม่ให้น้ำท่วมขัง เพื่อให้น้ำสามารถระบายออกไปได้ดี และสามารถระบายอากาศได้ดีด้วยครับสำหรับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือภาคอีสานเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกน้อย เราอาจใช้การปลูกทุเรียนเป็นพื้นที่เรียบได้นะครับ โดยเราปรับหน้าดินให้เรียบเสมอกันเลย แล้วก็ขุดร่องระบายน้ำเพื่อให้สามารถระบายน้ำออกได้ดี ลดการท่วมของน้ำในแปลง หรือว่าในกรณีที่เป็นพื้นที่เชิงเขา เราก็อาจใช้การปลูกแบบขั้นบันได แต่ว่าบนขั้นบันไดเนี่ยเราก็ทำเป็น เรียบๆไปนะครับ เพื่อลดการชะล้างและการทำลายของหน้าดินได้นะครับ เราสามารถจำแนกการปลูกทุเรียนได้อีกสักสี่ประเภทครับ อย่างแรกคือปลูกเป็นต้นเดี่ยว อันที่สองคือปลูกเป็นต้นคู่ อันที่สามคือปลูกแบบระยะประชิด และอันที่สี่คือเทคนิคปลูกแบบเสริมราก สำหรับการปลูกแบบต้นเดี่ยวนั้น ก็คือการปลูกหนึ่งต้นต่อหนึ่งหลุมนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างตามระยะแถวปลูกที่กำหนด ซึ่งมีข้อดีคือต้นทุนต่ำครับ สะดวกง่ายดายรวดเร็วต่อการจัดแปลงปลูก แล้วก็ต้นทุเรียนก็ได้รับแสงแดดที่สม่ำเสมอทำให้มีการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนได้ดีครับมีคุณภาพ แต่ก็มีข้อเสียครับก็คือว่าถ้าต้นทุเรียนตายไปเลยนะครับก็ต้องปลูกซ่อมใหม่ ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีสำหรับการปลูกต้นคู่นะครับก็คือการปลูกต้นทุเรียนสองต้นต่อหนึ่งหลุมปลูกโดยให้ต้นทุเรียนเนี่ยห่างกันเนี่ยประมาณหนึ่งเมตร และการวางแถวปลูกเนี่ยเรามักจะวางแนวเนี่ยจากเหนือนะครับไปใต้โดยให้แปลงปลูกเนี่ยขวางทางพระอาทิตย์ครับหมายความว่าจากพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกเนี่ยนะครับแปลงเนี่ยจะขวางแปลงปลูกไว้เลยจะทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยสามารถสาดส่องเข้าไปทั่วถึงอย่างต้นทุเรียนได้เราสามารถปลูกทุเรียนเนี่ยในหลุมปลูกเนี่ยพร้อมกันสองต้นเลยก็ได้หรือว่าปีนี้ปลูกต้นหนึ่งและปีหน้าไปปลูกอีกต้นหนึ่งก็ได้ซึ่งมีข้อดีครับจะทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตทุเรียนได้เพิ่มมากขึ้นก็มีข้อด้อยเล็กน้อยครับก็คือว่าก็ต้องดูแลพิถีพิถันในการดูแลเอาใจใส่มากกว่าการปลูกแบบต้นเดียวนะครับ แล้วก็ต้องคอยตัดแต่งดูแลกิ่งทุเรียนอย่างสม่ำเสมอสำหรับการปลูกทุเรียนแบบระยะประชิดนั้นนะครับก็คือการปลูกทุเรียนโดยให้มีระยะห่างระหว่างแถวทุเรียนเนี่ยนะครับเจ็ดเมตรแล้วก็ในระหว่างต้นเนี่ยประมาณสองเมตรการวางแนวปลูกครับเช่นเดียวกันครับเรามักจะวางแถวปลูกเนี่ยจากเหนือไปใต้แล้วก็ให้แปลงปลูกนั้นขวางทางพระอาทิตย์ขึ้นไปถึงพระอาทิตย์ตกเพื่อให้แสงแดดเนี่ยส่องเข้าไปในระหว่างต้นทุเรียนได้ดีซึ่งวิธีนี้ครับเหมาะกับเกษตรกรที่มีพื้นที่ไม่มากแล้วก็มีแรงงานเยอะเพียงพอที่จะดูแลต้นทุเรียนได้อย่างทั่วถึงแต่ว่าสำหรับเกษตรกรนะครับที่มีเครื่องมือเครื่องจักรมากเพียงพอนะครับก็สามารถใช้วิธีการนี้ปลูกในพื้นที่กว้างก็ได้ครับเพราะว่าสามารถตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มเนี่ยให้ได้รับแสงอาทิตย์ได้อย่างเพียงพออยู่แล้วนะครับการปลูกวิธีนี้ครับสิ่งที่ต้องคอยเอาใจใส่ก็คือต้องหมั่นควบคุมทรงพุ่มแล้วก็ตัดยอดทุเรียนเนี่ยเพื่อให้ทุเรียนเนี่ยได้รับแสงอาทิตย์อย่างทั่วถึงเพราะว่าวิธีการปลูกแบบนี้เนี่ยความชื้นค่อนข้างสูงครับเพื่อลดการทำลายของโรคและแมลงส่วน การปลูกทุเรียนแบบเสริมรากเนี่ยนะครับเป็นเทคนิคการปลูกทุเรียนที่ได้รับความนิยมมากเพราะว่าทำให้ต้นทุเรียนมีความแข็งแรงนะครับแล้วมีความเจริญเติบโตได้ดีครับทนทานต่อการทำลายของโรคและแมลงทำให้ต้นทุเรียนมีระบบรากแก้วนะครับเพิ่มมากขึ้นตามจำนวนของต้นทุเรียนแล้วก็รากแขนงเนี่ยก็ประสานกันอย่างแน่นหนาครับทำให้ต้นทุเรียนอาจจะให้ผลผลิตได้เร็วขึ้นภายในสองปีครึ่งหรือสามปีเนี่ยได้เลยการปลูกทุเรียนโดยการเสริมรากเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยสองต้นแล้วก็ใช้ทุเรียนพันธุ์ดีเนี่ยหนึ่งต้นห่างกันประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรแล้วก็เมื่อปล่อยให้ต้นเนี่ยสูงขึ้นประมาณสัก แปดสิบ เซนติเมตรหรือเมตรหนึ่งเราก็นำกิ่งเนี้ยมาทาบนะครับเอากิ่งพันธุ์เป็นกิ่งหลักแล้วก็เอากิ่ง ต้นพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเป็นกิ่งทาบทำให้กลายเป็นว่าทุเรียนต้นนี้อาจจะมีสามรากสี่รากได้ ซึ่งการปลูกทุเรียนนั้นเนี่ยนะครับ เราก็สามารถปลูกตั้งแต่ช่วงฤดูฝนเป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าพื้นที่ใดที่มีระบบการจัดการน้ำที่ดีนะครับ เราก็สามารถปลูกได้แต่มีนาเมษายนไปได้เลยสำหรับวิธีการปลูกทุเรียนนะครับ เราสามารถทำได้สองวิธีครับ อย่างแรกคือปลูกแบบเตรียมขุดหลุมปลูก อันที่สองคือปลูกแบบนั่งแท่นหรือว่ายกโคกขึ้น การปลูกแบบเตรียมหลุมปลูกเนี่ยนะครับ ในวิธีนี้ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ระบบน้ำยังไม่ค่อยดี จึงมีความจำเป็นต้องเตรียมหลุมปลูกให้ดีครับ เพื่อให้สามารถกักเก็บน้ำและความชื้นได้เพียงพอ แล้วก็เหมาะสมต่อการตั้งตัวของทุเรียนในระยะแรกด้วยนะครับ วิธีการก็คือเราจะขุดหลุมกว้างประมาณ สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรครับ ขึ้นกับสภาพของดิน ถ้าหากว่าเป็นดินร่วนหรือโปร่งเนี่ยนะครับ ก็ขุดหลุมให้เป็นขนาดเล็กครับ แต่ว่าถ้าดินแน่นก็ขุดหลุมให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็แยกดินบนกับดินล่างนี่ออกจากกัน ดินส่วนล่างเนี่ยนะครับ เราจะผสมไปด้วยหญ้าแห้ง แล้วก็ปุ๋ยคอกเนี่ยประมาณสัก ห้า กิโลกรัม แล้วก็ใช้ปุ๋ยพวกหินฟอสเฟตครับ ประมาณสัก หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย ลงที่ก้นหลุม เพราะฟอสเฟตเนี่ยครับจะไปล่อให้รากต้นทุเรียนเนี่ยลงมากินฟอสเฟต เพื่อทำให้ลำต้นแข็งแรงขึ้น ก็จะทำให้ระบบรากของทุเรียนเนี่ยดีขึ้น หลังจากนั้นก็รองก้นหลุมครับด้วยหญ้าแห้ง หรือว่าทรายหยาบประมาณสัก หก นิ้วนะครับ ใส่ดินลงไปก่อน แล้วก็เอาดินล่างที่ผสมแล้วเนี่ยใส่ลงไปจนเต็มหลุม หลังจากนั้นก็ตากดินเอาไว้ระยะหนึ่งจนดินเนี่ยที่ใส่ลงไปเนี่ยยุบตัวลงคงที่แล้ว จากนั้นก็เอาดินที่ผสมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยใส่ไปถมจนเต็มเลยนะครับ ให้ดินเนี่ยพูนขึ้นเป็นหลังเต่า แล้วก็ ปลูกต้นกล้าลงหลุม การเตรียมต้นกล้าเนี่ยนะครับ เราต้องตัดแต่งรากนะครับ โดยที่ครั้งแรกก็กรีดถุงเนี่ยให้ทั่วถุงก่อน ให้สูงจากก้นถุงเนี่ยประมาณสักหนึ่งนิ้ว แล้วก็ตัดดินนะครับ แล้วก็รากที่มันขดอยู่เนี่ยออกก่อนนะครับ ใช้กรรไกรของคมเนี่ยตัดออก หลังจากนั้นก็ใช้มีดครับ กรีดถุงออกตามยาว แล้วก็แกะพลาสติกที่อยู่รอบๆที่ออก แล้วก็ปาดดินออกบ้างนะครับ ให้มันออกสักหนึ่งเซนติเมตร เมื่อตัดรากที่มันขดงอแล้วเนี่ยครับ ออกด้วยกรรไกรหรือว่าใช้มีดที่คมและสะอาดเนี่ยนะครับ ให้เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ ต้องป้องกันเชื้อโรคครับ เข้าไปทางบาดแผล หลังจากนั้นครับ ก็วางต้นกล้าที่เราตัดแต่งแล้วเนี่ยอยู่บนเนินกลางหลุม จัดตำแหน่งเนี่ยให้ตรงกับแนวของต้นอื่นๆนะครับ กลับดินที่อยู่รอบๆต้นกล้าเนี่ยเข้ามาแล้วก็กดให้แน่นให้พูนขึ้นมาเล็กน้อยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมหรือน้ำขังหรือว่าทำให้ดินแฉะนะครับ แต่ว่าอย่ากลบสูงจนถึงรอยเสียบหรือว่าตรงรอยทาบนะครับ เมื่อปลูกเสร็จเรียบร้อยครับ หาวัสดุเนี่ย ปกคลุมดินพวกหญ้าแห้ง ฟางแห้งกาบกล้วยนะครับ แล้วก็รดน้ำทันทีเลยครับ หลังปลูกเพื่อให้ดินเนี่ยกระชับกับรากให้แน่น หลังจากการปลูกทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ควรจะหว่านสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรา เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าด้วยนะครับ เพราะว่าโรครากเน่าโคนเน่ามักจะมากับทุเรียนเสมอครับ การปลูกทุเรียนแบบตั้งแท่นนะครับ หรือว่าแบบยกโคกเนี่ยนะครับ การปลูกแบบนี้เหมาะสำหรับพื้นที่ปลูกครับที่มีฝนตกค่อนข้างชุก ซึ่ง อาจจะทำให้มีน้ำขังบริเวณโคนต้นทุเรียนได้นะครับ ซึ่งการปลูกแบบนี้จะทำให้มีการระบายน้ำได้ดีขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องมีการวางระบบน้ำให้พร้อมก่อนที่ลงมือปลูกนะครับ การปลูกแบบยกโคกเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องขุดหลุมปลูกนะครับ เริ่มต้นเราก็โรยปุ๋ยฟอสเฟตนะครับหรือหินฟอสเฟตสักห้าร้อยกรัม ลงบนพื้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาดินกลบบางๆนิดหน่อย แล้วก็วางต้นพันธุ์ที่ตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ไปวางในตำแหน่งที่เรากำหนดไว้ตามผังปลูก หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ขุดดินที่อยู่รอบๆต้นครับ มาพูนกลบนะครับ ให้อยู่ในระดับเดียวกับดินของต้นพันธุ์นะ ให้มีลักษณะที่ลาดเอียงนะครับ จากต้นพันธุ์เนี่ยออกไปด้านนอกนะครับ ให้มีรัศมีสักหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ ปักไม้ค้ำยันต้นพันธุ์ไว้นะครับ ผูกยึดติดกันเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นพันธุ์เราเนี่ยโยกโคลน วิธีการปลูกแบบนั่งแท่นแบบดัดแปลงนะครับ ก็คือเอาดินจากแหล่งอื่นครับ มากองตรงตำแหน่งที่จะปลูก โดยให้กองดินเนี่ยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักเมตรครึ่งถึงสองเมตร ความสูงก็สักยี่สิบเซนนะครับ เมื่อเราจะปลูกเนี่ยให้แหวกกลางกองดินออกไปนะครับ เอาปุ๋ยฟอสเฟตโรยแล้วก็เอาดินกลบบางๆ หลังจากนั้นก็วางต้นพันธุ์เนี่ยที่เตรียมจะปลูกไว้เนี่ยเอาไว้ตรงช่องที่เราแหวกเตรียมไว้ แล้วก็กลบดินมาทับ การปลูกแบบนี้นะครับ ควรจะพรวนดินแล้วก็ถากดินนะจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาพูนที่โคนต้นนะครับ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อปี เพื่อจะขยายรัศมีของต้นทุเรียนออกไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเมื่อทุเรียนออกผลแล้วถึงหยุดดำเนินการแบบนี้ การพรางแสงให้ต้นทุเรียน เนื่องจากต้นทุเรียนอ่อนเนี่ยนะครับ ต้องการการพรางแสงอาทิตย์ เพื่อไม่ให้แสงอาทิตย์เนี่ยแผดเผาไหม้ต้นทุเรียนของเรา เราควรจะพรางแสงโดยใช้ทางมะพร้าวนะครับ ปักเป็นกระโจมครับ คร่อมต้นทุเรียนเอาไว้เลยนะครับ หรือไม่ก็ใช้สแลนนะครับ หรือว่าตะละพวกตาข่ายพรางแสงเนี่ยเย็บเป็นถุงครับ ปิดหัวท้ายครอบบนเสาที่ปัก สี่มุมรอบต้นทุเรียนครอบเราไปเลยนะครับ เพื่อพรางแสง ส่วนในระหว่างต้นทุเรียนเราอาจจะปลูกพวกไม้โตเร็ว พวกต้นกล้วยไปตรงนั้นก็ได้นะครับ เพื่อเป็นแนวพรางแสง ในด้านที่บังแสงอาทิตย์แนวทิศตะวันออก แล้วก็ทิศตะวันตกนะครับ เพื่อไม่ให้แสงอาทิตย์เนี่ยกระทบต้นทุเรียนโดยตรง การให้น้ำต้นทุเรียนในขณะที่เล็กอยู่มีความจำเป็นครับ เพราะว่าต้นทุเรียนเนี่ยเมื่อยังเล็กอยู่เนี่ยมีความต้องการน้ำและความชื้นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ต้นทุเรียนเนี่ยสามารถมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในฤดูแล้งเนี่ยควรจะมีการคลุมต้นทุเรียนเนี่ยด้วยเศษหญ้าหรือว่าเศษวัชพืชด้วยนะครับ เพื่อรักษาความชื้นของพื้นดิน การให้น้ำต้นทุเรียนนะครับ ให้ดูว่าถ้าทุเรียนต้นเล็กอยู่เนี่ย เราก็ให้ประมาณสักสามลิตรต่อวันในพื้นที่ประมาณหนึ่งตารางเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าทุเรียนเนี่ยมีขนาดทรงพุ่มที่โตขึ้นนะครับ ถึงสามเมตรนะครับ เราไปดูพื้นที่ใต้ทรงพุ่มเนี่ยประมาณสักเจ็ดเมตร แล้วก็เพิ่มน้ำครับให้เป็น ยี่สิบเอ็ด ลิตรต่อวัน การให้น้ำทุเรียนต้องให้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ เพราะทุเรียนต้องการน้ำอาจจะให้ในปริมาณที่น้อยครับ แต่บ่อยๆนะครับ ดีกว่าว่าเราจะให้น้ำมากนะครับ แล้วก็ห่างไปหลายวันนะครับ ทุเรียนต้องการ น้ำที่สม่ำเสมอสำหรับการคัดเลือกกิ่งพันธุ์ทุเรียนนั้นนะครับ เราควรจะเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีความแข็งแรง แล้วก็มีต้นตอพันธุ์พื้นเมือง ที่เรารู้ว่าทนทานต่อโรครากเน่าโคนเน่าด้วย ระบบรากของทุเรียนเนี่ยไปดูแล้วต้องไม่ขดงอนะครับ เพราะถ้าขดงอเนี่ยมันจะกระจายและเจริญเติบโตยากนะครับ ดูใบทุเรียนเนี่ย ต้องหนาครับ มีสีเขียวเข้มถึงจะเป็นพันธุ์ทุเรียนที่ดี ขณะนี้เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับ หรือพี่น้องชาวสวนทุเรียน หรือว่าทุกท่านครับที่มีความตั้งใจอยากปลูกทุเรียนเนี่ยคงจะเห็นแล้วนะครับว่า การปลูกทุเรียนเนี่ยถ้าเราทราบเทคนิคในการปลูกทุเรียนอย่างเป็นขั้นตอน ดูตามรูปแบบของนวัตกรรมเกษตรให้สองสัปดาห์ทุเรียนแล้วก็ได้ครับ เราจะรู้ว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับ และเชื่อว่าในอนาคต ทุเรียนจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยเรา แล้วก็สามารถทำรายได้ให้กับพี่น้องที่ปลูกทุเรียนได้อย่างมั่นคง ขอให้ทุกท่านครับ ตั้งใจแล้วก็มั่นใจในการเดินหน้า สร้างทุเรียนให้เป็นพืชเศรษฐกิจสู่ตลาดโลก เพราะว่าผืนแผ่นดินไทยของเราเนี่ยเหมาะสมสำหรับการปลูกทุเรียนอย่างยิ่ง แล้วก็ความต้องการทุเรียนในตลาดโลกเนี่ยยังมีสูงอยู่มากครับ แล้วก็ยังไม่จำกัดความต้องการ ประการสำคัญนะครับ อยู่ที่เราต้องมุ่งมั่นปลูกทุเรียนที่มีคุณภาพ ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคทั่วโลก ความสำเร็จนั้นก็จะเป็นของพวกเราทุกคนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ